เริ่มมิดแล้วอะทุกคน เฮ้ย เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เฮ้ย น่าจะรอดอยู่ รอดไม่รอด โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับกลับมาพบกับผมชวินและอยู่กับช่อง DAVETOEROX อีกแล้วนะครับ หลังจากที่หายไป <laughs> หายไปเกือบปีเลยนะครับ ก็หลายคนนะครับ อาจจะถามว่าผมหายไปไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แต่คือก่อนหน้านี้ผมก็ไปเตรียมตัวสอบเข้าม สี่ อะไรนั่นแหละ แล้วก็ติดไปละที่หนึ่ง โอเคก็เดี๋ยวเข้าเรื่องวันนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้ผมมาเจอ map map นี้เว้ย map NIKELAND นะครับ ซึ่งด้านใน map ก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะครับ โอเคก็เหมือนเกมไม่กดเราบิวโอเคไหนโอเคมีอะไรวะเนี่ยอ๋อ เหมือนเราจะสร้างสนามกีฬาได้นั่นเองเลย <laughs> เดี๋ยวลองดูดิเฮ้ยเอ้ยผมวางบล็อกได้ด้วยเออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกลับมาดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ที่ผมรู้มาหลักๆเลยในวันนี้คือใน map นี้มันมีของฟรีด้วยเออ โอเคก็ตรงนี้นะครับกดปุ่ม teleport นะครับ จากนั้นเลือกล็อบบี้นะครับ อ่าเลือกล็อบบี้เพื่อนๆก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้หาร้านค้าสีแดงไว้ร้านค้าสีแดงก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ <laughs> ลู่วิ่งเออลู่วิ่งแถวนี้สวยมากๆเลยอ่ะไหนดูซิตรงนี้ฝั่งนั้น เหมือนจะไม่มีฝั่งนี้น่าจะอยู่อีกฝั่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้ นี่นี่ผมวิ่งลู่วิ่งนี้อย่างเร็วเลยทุกคนเออมา ฝั่งนี้ก็น่าจะไม่มีร้านค้าสีแดงนะครับ น่าจะอยู่ฝั่งนี้อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอละเจอละ ร้านค้าสีแดงอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเดินไปที่นั่นเลย ก็ผมอยากจะถามเพื่อนๆว่าเป็นยังไงบ้างนะเรียนออนไลน์ก็ <laughs> ตัวผมเองนะไปโรงเรียนมาได้สองอาทิตย์ แล้วจากนั้นก็มีคนติดโควิด แล้วก็ปิดมาค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลยนะครับ ก็อยู่บ้านเป็นไงกันบ้างเออลองคอมเมนต์บอกมากันได้นะ แต่โอเคตอนนี้เราถึงร้านค้าสีแดงแล้วนะครับ ด้านในก็จะมีของขายค่อนข้างที่จะเยอะเลย แต่มันจะมีของที่เป็นอวตารอยู่ทั้งหมดสองชิ้นนะครับ ที่ มันจะมี รู้สึกว่าจะเป็นกระเป๋ากับหมวกนะครับ อ่า ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ แบบปิดก่อน อันนี้อันนี้อันด้านข้างตรงนี้ กดตัว E นะครับ อ่า แล้วก็จากนั้นกด collect นะครับ มันจะมีสองชิ้นนี้เลยนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถใส่ในอวตารได้นะครับ ก็กด collect ไป Nike Cap Nike Backpack ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะ ไหนดูซิโอรอบๆนี้ <laughs> เหมือนจะมีอะไรขายค่อนข้างที่เยอะเลย มีอะไร bucket hat อะไร ผมมีตังอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ แต่ของพวกนี้เหมือนรู้สึกว่ามันจะเป็นแค่ของในเกมนะ ไม่ใช่ของอวตาร แต่ว่าของที่เอามาใช้ใส่ได้มีอยู่สองอันนั่นแหละ ซึ่งเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูในอวตารเพจเนาะ นี่ไงมีอะไรนะ Nike Headband มี <laughs> ไหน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 ขอลองดูดิ เออ มีอะไรหลายอย่างเลย อันนี้เสื้อ กางเกง โอ้ กางเกงก็สวยดีนะทุกคน แล้วก็อันนี้หมวก เออ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูไอเทมที่เก็บมาจากตะกี้นิดนึงนะครับ จะมีอยู่สองชิ้นนะครับ ก็เข้าไปในอวตารเลย แล้วมันก็จะขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับ มีหมวก ไนกี้ แล้วก็กระเป๋านั่นเองนะครับ ตอนแรกของผมไม่ขึ้นนะ มันน่าจะบั๊กแล้วแหละ ก็ลองกลับเข้าเกมแล้วก็ลองกดๆดูถ้าเกิดว่าไม่ได้อะไรยังไง แล้วก็มาลองลอง refresh ดูมันจะช้านิดนึงนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ แต่ว่าโอเค อันนี้ก็เป็นกระเป๋านั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเหมือนจะเป็นหมวก น่าจะยังอยู่ใน head นะครับ แป๊บนึงนะ อยู่ในไหน neck shoulder ไม่มี ไม่มี ไม่มีตรง อ๋อ อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> งงอะไร <laughs> เดี๋ยว งงนิดนึง นิดนึง เออ อยู่นี่ อยู่นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เหมือนหัวจะทับมา ผมจะลองถอดผมดู นี่ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะ เออ ไหนดูซิ มีหมวกกับมีอันนี้ เออ ผมรู้สึกว่ามันก็โอเคนะ ใช้ได้ ใช้ได้ สวยดี สวยดี เฮ้ย ก็ไหนดูซิ เหมือนในแมปนี้จะมีอะไรหลายอย่างเลย โอเค เหมือนลูกศรจะชี้ผมไปทางนี้ป่ะเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ โอเค ตรงนี้มี game mode โอ้ มี game mode ด้วย The floor is lava เป็นไง เป็นไงเนี่ย ขอลองดูหน่อย ก็อันนี้เราน่าจะขึ้นไปอยู่ในที่ที่สูงที่สุดเว้ย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง กด play อย่างเงี้ย มีคนมาเล่นด้วยคนนึงนะครับ ผมเข้าใจว่าชื่อผมอ่ะ มันจะไปเด้งในหน้าจอทุกคนเวลาใครอยากเล่นแล้วเข้ามา โอ้ เหมือนลาวาจะมาแล้วเดี๋ยวผมปีนได้ไหม ผมปีนไม่ได้ <laughs> โอ้ยโอ้ย ผมว่าน่าจะอยู่สูงพอแล้วทุกคน เออ พอได้ไหม เฮ้ย ได้อยู่ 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 เฮ้ย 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 มันสูงเหมือนกันเว้ยทุกคน เฮ้ย มันสูงเหมือนกัน เดี๋ยว รอดไหม รอดไม่รอด รอดไม่รอด เดี๋ยว เดี๋ยวกระโดดขึ้น โอ้ โอ้ ไม่นะทุกคน <laughs> ผม กลับเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ละ <laughs> เฮ้ย มันสูงมากเลยอะทุกคน ผมจะไปหลบยังไงวะ ตะกี้เหมือนจะมี มีสะพาน เอ้ย มีบันไดอะไรสักอย่างนึงขึ้นไปได้ ไม่เป็นไร แต่เหมือนจะมีคนเล่นมา มา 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 เดี๋ยวผมลองเข้าไปในสนามเขา เฮ้ย เหมือนเขาจะสร้างประมาณนึงอยู่นะทุกคน <laughs> จำ จำได้ของผมไม่ใช่แบบนี้นะ เออ ไหนดูซิ อ๋อ โอเค <laughs> ผม ผมเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว ผมรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้จะไม่รอดแล้วอะ กระโดดขึ้นมาหน่อย รอดไม่รอด รอดไม่รอดทุกคน <laughs> ผมหวังว่าผมจะรอดนะ ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าอยู่ไม่สูงมากอะทุกคน เออ เหมือนมันเตี้ยนิดนึง ประมาณนี้ เออ พอได้ไหม เริ่มมิดแล้วอะทุกคน เฮ้ย เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เฮ้ย น่าจะรอดอยู่ รอดไม่รอด โอเค เรารอดด้วยเว้ยทุกคน <laughs> โอเค ก็ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวลองไปดูอย่างอื่นดูซิมีอะไรบ้าง ก็ลูกศรชี้ให้ผมมาแถวนี้นะ เหมือนตรงนี้ Open Shop อ่า ในช็อป เออ ผมยังไม่ได้อยากจะซื้ออะไร แป๊บหรือหรือเขาให้ผมซื้ออะไรหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอ่ะกดกด no ไปก่อน ได้ไหมตรงนี้มีเฟอร์นิเจอร์มี อะไรหลายๆอย่างก็มาหาดูกันได้นะครับไปตกแต่งสนาม <laughs> ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะ map ใหญ่พอสมควรเลยอ่ะผมจะลองซื้ออันนี้ไปก่อนแล้วกัน นะจากนั้นอะไรนะลูกศรชี้ให้ผมไป ล็อบบี้หรือเปล่าไม่ใช่ล็อบเอ๊ะ ตรง My House ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนจะให้ไปตรงอาคารสีน้ำเงินนะทุกคนมามามาไป <laughs> เราวิ่งเราวิ่งค่อนข้างที่จะเร็วเลยทุกคนดู อ่าน่าจะไปตรง อ๋อไปตรงอาคารสีแดงที่เราไปเก็บของตอนแรกเว้ย ก็เนี่ยมาดูดิตะกี้ผมก็ดูไปเยอะแล้วเหมือนกันอ๋อมีรองเท้าพวกนี้เออก่อนหน้านี้ผมเหมือนจะซื้อไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกด อะไรเนี่ย Nike Air Max Nike Air Max ครับทุกคนอันนี้ตัวนี้อ่ากด E กด E โอเค ก็เหมือนรองเท้าเหมือนจะช่วยให้เราเหมือนวิ่งเร็วขึ้นกระโดดเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้แหละมาเดี๋ยวลองดูซิรองเท้า Nike เลยนะทุกคนนี่ <laughs> ผมว่าสีนี้ไม่ค่อยเข้ากับตัวละครผมแต่แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค <laughs> นี่ไงรองเท้า Nike เป็นไงทุกคนนี่ Nike ก็สวยดีมันมันก็สวยดีเหมือนกันนั้นถ้าใช้ตัวละครอีกแบบ แต่ <laughs> ผมว่าสีนี้ไม่ค่อยเข้ากับตัวละครผม เหมือนเหมือนจะ <laughs> โอ้รองเท้ากระโดดได้โคตรเร็วเลยทุกคน นี่นี่กระโดดกระโดดไปปิ้วปิ้ว <laughs> แต่เอาเป็นว่าไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับ map แบบนี้เพื่อนๆก็สามารถลองมาเล่นดูได้นะครับแล้วก็มาเก็บของฟรีดู map กว้างอยู่ตรงนี้เหมือนจะมีปลากัวอะไรสักอย่างหนึ่งอ่าประมาณนี้นะครับรอบๆ map ก็จะประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะครับก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปเรื่อยๆละจากก่อนหน้านี้ที่หายไปประมาณเกือบปีนะครับซึ่งตอนนี้ผมสอบติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสอบติดม สี่ซึ่งตอนนี้มันเพิ่งจะมสามเทอมหนึ่งแล้ว ก็ผมบอกเลยนะครับว่าเวลาเพื่อนๆสอบติดตั้งแต่มสามเทอมหนึ่งอ่ะมันเป็นอะไรที่โอ้โหดีและสบายมากๆเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆจะมีมสามเทอมสองที่แบบโอ้ว่างแล้วแบบเวลาทั้งเทอมจนกว่าจะขึ้นมสี่อ่ะเป็นของเพื่อนๆเลยนะครับซึ่ง ใครขึ้นมสามเอ่อหรือมสองปลายๆแล้วผมก็แนะนำว่าเริ่มเต็มตัวได้ละโควิดด้วยอะไรมันค่อนข้างที่จะเร็ว ก็วันนี้ผมกลับมาทำคลิปแรกก็รู้สึกไม่ชินนิดนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวสักพักก็คงชินแล้วยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปเรื่อยๆเร็วๆนี้แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ